อืม เอ้ยไปดู channel เราดีกว่าว่า channel เรายอด sub เท่าไหร่แล้ว ฮะ What the fuck สิบแล้วเหรอสิบแล้วสิบแล้วโว้ เว้ยสิบแล้วเว้ยสิบแล้วโอเคครับ ครับ กราบสวัสดีท่าน ผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็ส่วนสำหรับในคลิปนี้ผมไม่รู้ว่า skin ใครเนาะนะครับผมก็ขอยืมมาปรับแต่งใช้นะครับขอเป็น skin ถาวรเลยแล้วกันนะครับก็หลังจากที่ skin ที่แล้วนะครับ จะได้เป็น skin ที่เหมือนพี่แท็กเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมไม่เอาแล้วนะครับผมเอา skin แบบนี้ดีกว่านะครับโอเค และนี่คือยอด sub สิบแล้วว้าย โอ้สิบแล้วนะครับเป็นยอด sub ที่โคตรจะดีใจเลยนะครับโอเคแล้วในเรื่องจากยอด sub สิบแล้วนะครับผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ให้ด้วยนะครับโอเครับโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ใจยอด sub สิบนั่นเองนะครับ ใครอยากสนใจติดต่อนะครับติดต่อได้ทาง Facebook นะครับ เดี๋ยวลิงก์นะครับจะทิ้งไว้ด้านล่าง description นะครับหรือไม่ก็ชื่อนะครับ โอเคก็ต้องกล่าวขอโทษจริงๆนะครับที่เผื่อมันทิ้งไม่ได้นะครับ ก็ว้าวดีใจเว้ยดีใจนะครับยอด sub สิบแล้วนะครับว้ายมันยังไม่ได้ดีใจพอใช่ไหม ว้าว ดีใจพอยังโอเคนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ช่วยกด subscribe มาด้วยนะครับโอเคถ้าเผื่อไททันภาคเก้าออกตอนไหนนะครับผมก็จะรีบมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมเลยนะครับโอเคไป นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย